สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมตัวให้ดีสิ่งดีๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจ ให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้าย มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Ace of Swords Temperance นะคะ 4 ไม้เท้า Page of Pentacles Fool นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ 3 ไม้เท้า King of Pentacles Sun นะคะ 6 ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย 7 ไม้เท้า เป็นพลังงานนะที่สวยงามมากๆสำหรับชาวราศีมังกร จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะนะการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง คุณจะมีความกล้าหาญนะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากขึ้น ในอดีตคุณอาจจะ มีความกลัวในการทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้เหมือนคุณ มีความพร้อมนะในหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว ก็เลยมีความกล้าหาญนะคะ กล้าทำในสิ่งที่เรา เคยกลัวก่อนนะ เคยที่จะไม่กล้าทำในอดีตนะคะนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเป้าหมายอะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะ ถ้าคุณเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจนะ เพิ่มความจริงจังทำอะไรทำจริง มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยทีเดียวนะคะ ชีวิตของคุณมันกำลังเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ สิ่งที่ทำอยู่ นะมันก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางเริ่มที่จะลงตัวมากขึ้นนะหรือใครที่เพิ่งบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาติดขัดมากมายเลยทีเดียวแต่ตอนนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นนะราบเรียบมากขึ้นปัญหาเริ่มคลี่คลายนะสิ่งต่างๆมันเริ่มที่จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือเรื่องร้ายๆนะมันกำลังกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีจากสถานการณ์ที่มันดูแย่มันก็จะพลิกกลับมาดีขึ้นได้นะคะใครที่ทำอาชีพนะที่ต้องใช้ความกล้าหาญอาชีพที่ช่วยเหลือคนอื่นอย่างทหารตำรวจเป็นอาสาสมัครนะคะหรือเป็นหมอพยาบาลนะก็จะประสบความสำเร็จโดดเด่นนะได้รับคำชื่นชมยินดีมีคน ชื่นชมนะในความสามารถของตัวคุณเองนะคะหรืออาชีพเป็นนักกีฬาก็ได้นะที่ความมุ่งมั่นตั้งใจความตั้งใจซ้อมนะความเพียรพยายามตั้งใจของคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณคว้าเหรียญรางวัลคว้าชัยชนะมาได้นะคะไพ่กำลังสื่อว่านะการที่คุณจะได้ความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในชีวิตมันไม่ได้ได้มาง่ายๆเลยนะต้องปาดเหงื่อกันหน่อยนะคะต้องอดทนนะพยายามหรือบางสถานการณ์ต้องใช้สตินะใช้สติและความอดทนแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหรือบางท่านนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การทำงานก็ได้นะคะได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถมากขึ้นนะ ได้ทำงานในลักษณะที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะก็อยากให้ลองเปิดใจนะลงมือทำมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะและเราก็อาจจะไปได้ดีกับงานนั้นๆได้นะคะก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะสุดความสามารถค่อยๆเรียนรู้กันไปนะเชื่อเลยว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่างด้วยความสำเร็จด้วยดีนะคะนะการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นหรือคุณอาจจะได้ทำงานที่มัน ตรงกับสายงานที่คุณถนัดหรือที่คุณร่ำเรียนมาก็ได้นะคะได้ทำงานที่คุณชื่นชอบนะได้ทำงานที่คุณอยากจะทำนะได้ทำตามความฝันหรือบางท่านนะอาจจะออกมาทำธุรกิจของตัวเองก็ได้ได้เป็นเจ้านายตัวเองนะมีอำนาจในการสั่งการอำนาจในการตัดสินใจมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่ามันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางก็ขอให้มีความขยันมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนโชคชะตาความสำเร็จกำลังจะเข้าข้างคุณแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องเร่งทำนะเร่งสร้างเร่งกอบโกยให้มากๆนะก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะชีวิตของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความมั่นคงในชีวิตนะการทำงานจะเติบโตก้าวหน้าหรือธุรกิจของคุณนะกำลังจะ ขยับขยายเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะความรักก็ดูสุกงอมเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะหรือบางคู่อาจจะกำลังวางแผนนะคะในการสร้างครอบครัวนะวางแผนซื้อทรัพย์สินร่วมกันวางแผนที่จะมีลูกมีบุตรก็ได้นะดูจะมีความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์หรือหากมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะก็สามารถที่จะหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันได้นะคะแม้จะเป็นคู่รักที่คบหากันมานานมันก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังคงต้องปรับตัวเข้าหากันแต่ก็ปรับตัวเท่าที่ไหวนะคะอย่าปรับตัวจนขาดความเป็นตัวเองนะไม่ฉะนั้นความรักมันก็อาจจะอยู่ด้วยความอึดอัดได้นะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็จะทำให้นะความรักสามารถไปต่อกันได้ยาวนานกันเลยนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะได้เจอช่องทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะคะจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำเงินที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาขอให้เราคว้าโอกาสนั้นไว้แล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถอย่าด้อยค่าในสิ่งที่เราทำนะคะแม้สิ่งที่เราทำมันอาจจะให้ผลตอบแทนไม่มากไม่มายอะไรแต่โอกาสเล็กๆในวันนี้นะมันก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้านะคะนะก็ขอให้ทำเต็มที่นะสุดความสามารถก็เชื่อเลยว่านะชีวิตคุณก็จะดีขึ้นได้นะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะขายสินค้าก็จะขายดิบขายดีมีกำไรนะมีเงินลงทุนเอาไปลงทุนกับอะไรใหม่ๆที่มันจะทำให้มีเงินงอกเงยเพิ่มขึ้นหรือเป็นช่วงที่คุณกำลังมีความคิดอยากจะลงทุนในสิ่งที่คุณสนใจนะลงทุนในสิ่งที่คุณอาจจะวางแผนมาแล้วนะคะก็ถ้าเราศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีนะก็สามารถที่จะลงมือทำได้ก็ทำในสิ่งที่อาจจะยังไม่ต้องใหญ่โตจนเกินไปนะคะค่อยๆทำเริ่มจาก สิ่งเล็กๆก่อนก็ได้นะก็จะเหมือนจะค่อยๆเติบโตมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะนะเรื่องการเงินในช่วงนี้นะถือว่าสะพัดดีมากๆจะหาเงินได้มากขึ้นนะจากความขยัน จากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเองนะถ้าใครทำธุรกิจแบบเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็จะมีคนมาป้อนงานเรามาจ้างงานเราเพิ่มขึ้นอาจจะด้วยผลงานที่โดดเด่นนะมีคนสนใจนะอยากให้เราทำงานให้หรืออาจจะมี connection ดีๆต่อกันก็ได้อาจจะมีหุ้นส่วนดีๆมาร่วมธุรกิจนะหรือมีการ คอลแลบนะธุรกิจกันก็ได้นะคะก็จะมีความก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นนะในธุรกิจของคุณนะคะที่จะเป็นในทิศทางที่ดีมากๆนะคุณจะมีความคิดไอเดียนะที่บรรเจิดมีความคิดนอกกรอบบางทีการได้คิดอะไรใหม่ๆของคุณในช่วงนี้มันก็จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะหลายท่านอาจจะได้พักร้อนไปเที่ยวกับครอบครัวพาคนรักไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะได้ไป เปิดหูเปิดตาไปผ่อนคลายสมองนะหรือได้ไปทำในสิ่งที่เราอยากทำก็ได้นะคะนะทำกิจกรรมทำสิ่งที่คุณชื่นชอบนะบางคนชอบเที่ยวแนวธรรมชาติทะเลภูเขานะให้ธรรมชาติช่วยเยียวยาจิตใจการได้ไปเที่ยวมันก็เหมือนได้ไปผ่อนคลายสมองนะคะทำให้เรามีพลังใจนะมีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นจะได้มีชีวิตชีวากลับมาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะหรือบางท่านที่อาจจะจดจ่อกับการทำงานมากเกินไปลองหาเวลานะส่วนตัวทำในสิ่งที่เรามีความสุขบ้างนะเราก็ต้องให้เวลากับตัวเองด้วยเวลางานนะเราก็เต็มที่แหละแต่ว่าเวลาส่วนตัวเวลาพักผ่อนของเรามันก็ต้องมีบ้างนะคะนะก็ต้อง balance นะชีวิตของเราให้มีความสมดุลเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะนะใครที่คาดหวังเรื่องของตำแหน่งในหน้าที่การงานมีเกณฑ์ที่จะสมหวังได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีผู้ใหญ่ใจดีที่คอย support คุณอยู่ก็ได้นะ support เรื่องของการทำงาน support เรื่องของการเงินนะหากอยากได้ความช่วยเหลือสามารถเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่ มีอายุหน่อยนะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะมีดวงเมตตามหานิยมไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาขอให้มีความกตัญญูนะมีสัมมาคารวะไปมาราไหว้นะก็จะยิ่งทำให้เราได้รับความเมตตาเอ็นดูมากยิ่งขึ้นนะคะนะมีความโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยบางท่านอาจจะทำงานอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะหรืออาจจะมีแผนไปทำงานก็จะได้ทำนะคะเหมือนได้ รับโอกาสดีๆนะในเรื่องของ ทางไกลระยะไกลเรื่องของการเดินทางที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็ความโชคดีมากมายเลยทีเดียวนะคะหรือบางท่านทำงานที่ต้องใช้สื่อออนไลน์นะในการทำงานทำธุรกิจนะที่จะทำให้สินค้าของคุณมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมากขึ้นนะเป็นช่องทางการโปรโมทสินค้านะธุรกิจของคุณได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักจากคนแดนไกลนะอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้นะคะหรืออาจจะมีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุนะที่อาจจะห่างกัน หรือศาสนาเชื้อชาติไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ แต่นะคนจะรักกันความแตกต่างมันก็ดูจะไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะคะ มันก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้นะก็มีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจนะจากคนไกลก็ได้นะคะ หรือการรอคอยนะการกลับมาจากคนอยู่ไกลนะหรือได้รับข่าวดีจากแดนไกลก็ล้วนแล้วมีเกณฑ์ที่จะสมหวังทุกประการเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่มันจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะใครที่รอคอยรักครั้งเก่านะคะนะความรักดีๆที่มันจะหวนกลับมาอีกครั้งนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ อาจจะได้พบรักนะจากคนที่เราเคยรู้จักในอดีต อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ เคยทำงานด้วยกันนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้หวนกลับมารู้สึกดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณอาจจะมีความทรงจำดีๆกับสถานที่นั้นก็ได้ เหมือนได้ไปรื้อฟื้นนะให้เราได้รู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะก็เป็นสิ่งดีๆนะเรื่องดีๆมากมายที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง เราทำดีย่อมได้รับนะผลดี แต่ถ้าเราทำไม่ดีนะคะ เราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นคิดดีทำดีไว้เถอะนะคะ แม้ยามที่ชีวิตเจอปัญหาอุปสรรคนะถ้าเราคิดดีทำดี ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะอย่างง่ายดายเลยนะคะ และนี่ก็คือคำทำนายนะสำหรับชาวราศีมังกร ก็รับฟังอย่างมีสตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำนะของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วย ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ